สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย เมื่อวานนี้เวลา 4 โมงเย็น ของวันที่ 4 เมษายน 2563 ผมได้ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง ก็ได้มีการจัดเวทีประชาชนสามัคคีหรือสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขับไล่ภัยแห่งชาติ จากการสังเกตการ ก็ทราบว่าปวงชนชาวไทยมีจิตใจสมัครสมานสามัคคี ไม่แบ่งสี ไม่แบ่งกลุ่ม มีความสมัครสมานกัน ทั้งนี้จากการสังเกตการเมื่อก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านไปนั้น ก็ได้มีกลุ่มบุคคลถูกแบ่งแยกแล้วปกครองก็คือมีกลุ่มเสื้อแดง กลุ่มเสื้อเหลือง และกลุ่มหลากสี แต่เมื่อวานนี้ วันที่ 4 เดือน 4 ก็คือเดือนเมษายน 4 โมงเย็น ไม่เช่นนั้นแล้วครับพี่น้องเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับประเทศของเราที่จะมีการสามัคคีประชาชน และได้มีการสามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทยเราแล้ว เพื่อประชาธิปไตยแล้ว เพื่อขับไล่ภัยแห่งชาติ และเป็นนิมิตหมายอันดี นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าเทวดาส่งฝนมาชำระล้างความชั่วร้ายต่างๆนานาในแผ่นดินของเรา ครับเมื่อวานนี้ฝนตกพอสมควร ถึงแม้ว่าที่เวทีไม่ตกนะครับ ก็ยังดีที่มีฝนตกมาล้างความเลวร้ายในแผ่นดินนี้ก็คาดว่าคงจะมีอะไรดีๆขึ้นในอนาคตนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลาย ก็ไม่ต้องอ้างแล้วนะครับว่าไม่มีผู้นำไม่มีองค์กรนำบัดนี้มีผู้นำมีองค์กรนำก็คือสามัคคีประชาชน ไม่มีแล้วสีแดงไม่มีแล้วสีเหลือง ไม่มีแล้วหลากสี แต่สิ่งหนึ่งที่มีตอนนี้ก็คือ มีปวงชนชาวไทย และ มีเผด็จการอนุรักษ์นิยม ก็หมายความว่ามีสองฝ่าย นะครับปวงชนชาวไทยเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นปวงชนชาวไทยจะต้องแสดงพลังสามัคคีประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับผมไม่ได้มีความรู้ ในเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องอื่นๆนะครับรู้แต่เพียงว่าตอนนี้ เราต้องสามัคคีกัน เพื่ออนาคต ลูกหลานของเราไอเรามันเป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้ว ไม่รู้จะจากโลกนี้ไปวันไหนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรทำไว้ ก็คือ ทำ สิ่งดีๆไว้ ในวันนี้วันที่มีชีวิตอยู่เพื่อลูกหลานของเรา คือผมไม่อยากจะ พูดว่า บรรดา พี่น้องเพื่อนฝูง ผู้รักประชาธิปไตยรวมทั้งนิสิตนักศึกษา ที่ ถูกข้อหาอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่พูดไปถึงตรงนั้นพี่น้องรู้กันทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ ผมจะย่อเข้ามาเพียง ผู้สูงอายุ 12 ล้านคน ซึ่ง เมื่ออายุ 60 ปีแล้วก็ได้รับ 600 บาท เบื้องต้นนะครับ ผมอยากจะ ขอสักสองท่านในบรรดา 12 ล้านคนนี้ เพื่อที่จะ มาเป็นปากเป็นเสียง แทนพี่น้องผู้สูงอายุ 12 ล้านคน ที่ได้รับ 600 บาทนี้ ก็เมื่อวานนะครับผมทดลองดู ว่า 600 บาทหารด้วย 30 ก็เป็น 20 บาทนะครับผมทดลอง ไปซื้อ ส้มตำดูก็ปรากฏว่า ส้มตำแต่ละเจ้านั้น 25 บาทขึ้น ถึง 30 บาท นะครับก็มันเกิน 20 บาทแล้วนะครับ แล้วพี่น้อง จะอยู่อย่างไร ในสถานการณ์ ผู้สูงอายุได้รับเดือนละ 600 บาท ก็มีพรรคการเมืองบางพรรคนะครับอวดอ้างว่าถ้าตนได้เป็นรัฐบาลแล้วจะ เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็น 2,000 บาทขึ้นไป ทุกวันนี้ก็พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศไทยก็เห็นอยู่แล้วว่าตบัดสัตว์นะครับ ก็คิดเอาครับพี่น้องครับ12 ล้านคนนี้ขอสัก2 คนนะครับ พรุ่งนี้ วันนี้ขอโทษทีวันนี้ก็บ่าย 4 โมง นะครับที่เก่าคือสวนสันติพรพฤษภา 35 นะครับอยู่ใกล้ๆกับสนามหลวงหรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสนามราษฎรแล้ว แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมรัตนโกสินทร์หรือโรงแรมโรเยน นะครับก็พี่น้อง ถ้าว่างก็แวะไปนะครับว่างก็แวะไปและทราบว่าวันที่ 7 ก็จะมีอีกนะครับ แสดงพลังนะครับ คือจากการติดตามสถานการณ์มาตั้งแต่ 2550 นะครับพี่น้องครับเป็นที่น่า ต้องคิดหนักนะครับว่า สมัยก่อนนะครับตั้งแต่ 2550 เป็นต้นมา ออกไปตรงไหนอะไรยังไงก็ผมไม่ว่างฉันไม่ว่างฉันมีภารกิจ มีต้องทำมาหากินอย่างโน้นอย่างนี้พี่น้องครับ ผมคิดว่า น่าจะเสียสละ อะไรกันบ้างนะครับถ้าเราอยู่อย่างนี้พี่น้องครับเคยอ่านยุทธศาสตร์ชาติหรือยังว่า อะไรอยู่ในนั้นซ่อนอยู่ในนั้นช่วยกันศึกษาหน่อยครับ นะครับ ผม ไม่ต้องอวตารหรอกครับ นะครับ ผมจะทำเพื่อชาติ ศาสนา และปวงชนชาวไทย นะครับ ก่อนจากโลกนี้ไปฝากอะไรดีๆไว้กับสังคม ถึงแม้ว่าเราจะ ยากจน เรื่องทรัพย์สินเงินทองแต่เราอย่าจนความ รักชาตินะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ พี่น้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ ค้นหาไปยังประเทศเวเนซุเอลา นะครับพี่น้องก็จะรู้ ว่า เวเนซุเอลานั้นเป็นอย่างไร อย่าให้ประเทศของเราเป็นเวเนซุเอลา2เลยครับพี่น้องลูกหลานของเรา ตอนนี้ ทราบว่าจบป.ตรีก็เป็นหนี้ 240,000 เข้าไปแล้ว นะครับ นี่คืออนาคต ของลูกหลานของเรา ลองคิดกันเล่นๆนะครับลองคิดกันเล่นๆว่าเงิน 240,000 นั้น ลูกหลานของเราจะใช้เวลากี่ปีจึงจะใช้หนี้ 240,000 หมด นะครับ ก็คิดเอาตอนนี้ตกงานไปเท่าไหร่ นะครับตอนนี้ก็สองเรื่องแล้วผู้สูงอายุกับลูกหลานเอาเลยจากผู้สูงอายุมาไอ้ผู้สูงอายุเนี่ย มัน60 ปีขึ้นแล้วอีกไม่กี่วันก็จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ลามมาถึง ลูกหลานของเรา นะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วง ที่ผม โผล่หน้าออกมานี้ก็เพราะว่าเป็นห่วงลูกหลานด้วยแล้วก็ไอ้ผู้สูงอายุมันไม่เท่าไหร่ นะครับ กินวันละ20 บาทเนี่ย ก็ผมลองดูนะครับบ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวได้ซื้อ ผมทดลองดูว่าซื้อข้าวมา1 กิโล นะครับ แบ่ง กิน อย่างประหยัดและเงิน20 บาท <laughs> เงิน20 บาทมันได้ไข่4 ฟอง นะครับน้ำปลาไม่ต้องคิดเกลือไม่ต้องคิดพี่น้องครับ12 ล้านคนนี้ขอสัก2 คนได้ไหมครับ นะครับติดต่อมานะครับติดต่อมา ไอ้ที่ขอมาเนี่ยขอมาช่วยมาเป็นปากเป็นเสียงแทน พี่น้องอีก12 ล้านคน ก็ที่2 คน2 ท่านนี้ก็หมายความว่าท่าน ชายหนึ่ง เพื่อที่จะได้ทราบปัญหาของ ปวงชนชาวไทยที่แก่ชราที่เป็นชายแล้วก็ ท่านสุภาพสตรีหนึ่งที่จะได้รู้ว่าวิถีชีวิตของผู้สูงอายุสตรีเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนไม่ทราบว่าเขาจะปล่อยเสียงให้หรือไม่ นะครับก็ยืมโทรศัพท์เพื่อนไลฟ์สด ส่วนของผมนั้นถูกปิดเสียงไป3 เดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบเหตุผลกลใดหรือว่า มันไปขัดหูใครเขาเข้าในการที่ผมพูด นะครับผมไม่ได้พูดถึง เรื่องที่เกินไปกว่านี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ขอฝากพี่น้อง ผู้ รอความหวัง นะครับรอความหวัง ผม สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับจากการที่ผมอยู่ใน วงการ เรียกร้องความยุติธรรมมาตั้งแต่ 2550 เนี่ย มาถึงบัดเนี้ยนะครับก็หลายปี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยกมาเปรียบเทียบผมไม่ได้ว่าชนชาติใดดีกว่าหรือเก่งกว่าหรือ อะไรก็แล้วแต่สำหรับปวงชนชาวไทยของเรา นะครับอย่างกรณีเพื่อนบ้านของเราประเทศหนึ่งใกล้ๆประเทศเรานี่แหละนะครับ ก็มี กลุ่ม ทรราช เผด็จการยึดอำนาจตั้งแต่วันที่1 กุมภานะครับเสร็จแล้ววันที่4และวันที่5เท่านั้นแหละครับ พี่น้องประชาชนประเทศนั้นก็ได้รวมตัวกันลุกขึ้นมาเรียกร้อง นะครับเรียกร้องให้ยุติการยึดอำนาจ ยุติความเป็นเผด็จการนะครับผมไม่เอ่ยชื่อประเทศไหนนะครับพี่น้องทั้งประเทศทั่วโลกย่อมรู้ดีนะครับและก็ตอนนี้สหประชาชาติก็กำลังพิจารณากันอย่างเข้มข้นว่าจะ มีการช่วยเหลือกันได้อย่างไรเพราะว่า ข่าว เป็นที่เปิดเผยว่าพี่น้องประชาชนประเทศนั้นก็ถูกสังหารไปแล้วไม่ต่ำกว่า530คนนะครับทั่วโลกก็ตะลึงนะครับพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่มาเปรียบเทียบก็คือเพียงเผด็จการยึดอำนาจเพียง5วันเท่านั้นปวงชนของเขาก็ลุกขึ้นมา เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยแล้วแต่พี่น้องครับเอารอบสุดท้ายของประเทศของเราเนี่ย นะครับ ตั้งแต่วันที่22พฤษภาคม2557มาถึงทุกวันนี้ วันที่22พฤษภาหน้านี้ก็ครบ7ปีแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องทนอยู่กันอย่างไร นะครับ ผมก็ หนักใจนะครับในฐานะที่ผม ไม่ยอมทนหลังจากวันที่22พฤษภาคม2557 70วัน นะครับผมก็เรียกร้องไป70วัน รัฐบาลเผด็จการก็ยัดข้อหามาตรา112ผมนะครับก็ติดคุกไป2ปี1เดือน21วันเข้าไปนั่งสมาธิ ในเรือนจำ นะครับอยู่ในเรือนจำผมนั่งสมาธิทุกวัน อธิษฐานว่าขอให้ประเทศไทย และปวงชนชาวไทย ให้มี ความสุข ให้มีประชาธิปไตยแบบสากล ก็ออกคุกมาก็ยังมาเจอ บุคคลประเภท ผมจะไม่ใช้คำหยาบแล้วครับนะครับบุคคลประเภท สุนัขหาที่กินข้าว2ที่3ที่นะครับไม่เอ่ยชื่อบุคคลหรอก นะครับ ก็คิดเอาครับพี่น้องนะครับออกมาช่วยกันนะครับทั่วประเทศ ทุกท่านนะครับทำใจเป็นกลางผมอยากจะฝากไปถึงท่านที่เป็นป๊อปกันด้าหรือพวก IO นะครับ ก็ คิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษสักหน่อยนะครับ คิดถึงบาปบุญคุณโทษผมไม่ใช่นักสอนศาสนา นะครับตัวผมนี้นั่งสมาธิทุกวันพยายามเลิกลดละ กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลง พี่น้องครับ ถ้าหากเราได้ ผู้นำที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ประเทศของเราจะได้ปกครองระบอบ ประชาธิปไตยแบบสากลและที่สุดก็คือระบอบธรรมาธิปไตย ระบอบธรรมาธิปไตยนี้มีมาแล้วในโลก 164 ปีเศษๆนะครับ ใครเป็นผู้ สอนเรื่องธรรมาธิปไตยก็ไปค้นคว้าเอานะครับเกิดมาแล้วและประเทศไทยเราหากปวงชนชาวไทยของเรา ยึดมั่น ในคำสอน ที่จะนำมาสู่ธรรมาธิปไตย ผมเชื่อว่า ประเทศของเราจะได้ปกครองระบอบธรรมาธิปไตยพี่น้องที่ไม่เคยได้ฟังคำนี้อาจจะงงเอ๊ะจ่าบูลพูดเรื่องอะไรธรรมาธิปไตย เขาเรียกร้องแค่ประชาธิปไตยสากล ให้มันหลุดจากคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆก็มาเป็นประชาธิปไตยแบบสากล นะครับแต่จ่าบูลพูดถึงเรื่องธรรมาธิปไตย จ่าบูลไปกันใหญ่อายุมากแล้วคงจะเลอะเลือนก็เข้าไปศึกษาเอาครับว่าธรรมาธิปไตยมีหลักการว่าอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ ก็ถูกนำเสนอโดย สภาประชาชนแห่งชาติ นะครับ ก็ขอเตือนก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งว่า คำว่าสภาประชาธิปไตยแห่งชาตินี้ก็ถูกนำเสนออีกสองฝ่ายเหมือนกัน นะครับ ก็คือฝ่ายเผด็จการ อนุรักษ์นิยมก็เสนอ สภาประชาชนแห่งชาติเหมือนกันแต่หลักการจะแตกต่างกัน นะครับส่วน ฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมก็เสนอสภาประชาชนแห่งชาติเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องไว้นะครับ แยกให้ออกว่าอันไหนเป็นประชาธิปไตยแบบสากลอันไหนเป็นเผด็จการอนุรักษ์นิยม นะครับ ก็ขอฝากพี่น้อง ทั้งประเทศนะครับ เย็นนี้ 4 โมงเย็นนะครับติดตาม การถ่ายทอดสดของเวที ไทยไม่ทน เวทีสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขับไล่ภัยแห่งชาตินะครับและก็จะมีอีกในวันที่ 7 นะครับ ท่านใดสามารถเดินทางไปร่วมกิจกรรมได้ก็เดินทางไปท่านใดไม่สามารถก็ติดตาม การถ่ายทอดและ อยากจะชักชวน ให้ทุกจังหวัด นะครับ จัดกิจกรรมพร้อมเพรียงกันก็ลองประสานงานกันดูนะครับว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเทวดาก็เปิดทางให้แล้วก็คือให้ฝนมาตกล้างความชั่วร้ายนั้น นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่า ท่านใดท่านหนึ่งนะครับก็ดูเอาครับ ฟ้ามีตานะครับ ผมเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะครับ เอาละครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ไม่ทราบว่าเขาจะปล่อยเสียงหรือไม่นะครับ ก็ ทั้งเครื่องหมายเลขเครื่องทั้งหมายเลขโทรศัพท์ ถ้าผมโผล่หน้าออกมาเขาก็บล็อกทันที นะครับเครื่องนี้ก็ยืมเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาบล็อกของกูอีก ก็ทนเอาครับอยู่ในประเทศนี้นะครับมันก็เป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ปวงชนชาวไทยจะทนไปนานอีกเท่าไหร่ นะครับก็ ฝากไว้ศึกษาเอานะครับ ศึกษาเอา อย่างน้อยๆให้คำนึงถึงลูกหลานของเรานะครับว่า ลูกหลานของเราจะอยู่อย่างไรในอนาคตไอ้ส่วนตัวเราเนี่ยโดยเฉพาะตัวผมเนี่ยผมไม่คิดอะไรมากนะครับผมเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับ ผมไม่ใช่นักสอนศาสนาเอาละครับเอาไว้แค่นี้ครับแล้วได้พบกันใหม่ถ้าเขาปล่อยเสียงผมก็จะออกมาพบพี่น้องบ่อยๆ แต่ถ้าเขาไม่ปล่อยเสียงเขาบล็อกโทรศัพท์เพื่อนผม มันก็คงด่าผมอีก นะครับเอาไว้แค่นี้ครับ สงสัยประการใดกดเข้าไปใน Facebook ตามนี้แล้วครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ